สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนิกกี้ซีนะฮะก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Sea of Thieves นะครับก็วันนี้ผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะไปทำ Adventure ที่ 10 กันนะครับก็ใน Adventure นี้เนี่ย จะมี Journal อยู่ตรงไหนครับแล้วก็จะมีปริศนายังไงนะครับจะไปเกาะไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะ ก็อันดับแรกนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ Outpost นะครับก็จะเป็น
Pirate,
Outpost ไหนก็ได้นะ
I need your help with something.
ครับแต่ว่าผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไป Outpost Plunder นะครับหรือว่า Ancient นะครับใกล้ๆนะครับ ก็จากนั้นนะครับมาคุยกับผู้ หญิงที่ชื่อลาลี
Hey, pirate,
น่านะฮะ
I need your help with something.
โดยการกด
Quietly.
คุยแล้วก็
I need a horizon today.
กดเลือกคำสั่งด้านล่างนะฮะ
Go wherever the wind carries you. Madame Olivia is looking for pirates to help her with a problem. But she wants to keep things private.
เมื่อเราได้ทำการคุยกับลาลีน่าไปแล้วนะครับเขาจะให้เป็นแผ่นกระดาษอันนี้มานะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดตัว Q แล้วกด Space Bar นะ เขาจะให้เราไปที่ Plunder Outpost นะฮะก็ Plunder Outpost เนี่ยก็จะอยู่ที่พิกัด J กับ K 18 นะฮะพิกัดให้เราดูตัวภาษาอังกฤษด้านบนนะครับแล้วก็ตัวเลขด้านซ้ายนะฮะ J18 นะให้เราล่องเรือไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครเกิด Plunder Outpost เนี่ยก็สามารถทำ quest ต่อไปได้เลยนะฮะ ก็เมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงPlunder Outpost แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเดินไปที่เต็นท์มาดามโอลิเวียนะครับหรือว่าเต็นท์ Order of Soul นั่นเองนะ ก็ให้เราเนี่ยทำการคุย กับมาดามโอลิเวียนะครับแล้วก็
Here to seek our wisdom.
กด คำสั่งได้เลยนะฮะ
My work requires solitude.
Ah, another guest. I wish that I could welcome you under more auspicious circumstances. As you can see, I already have.
เมื่อเรานะครับได้ทำการคุยกับมาดามโอลิเวียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้มาเป็นหนังสือหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ เข็มทิศนะฮะ ก็ให้เราเนี่ย ขับเรือนะครับไปตามเข็มทิศที่เข็มทิศชี้นำเราไปนะฮะ เกาะแรกนะครับคุณผู้ชมก็เข็มทิศเขาจะพาเรามาที่ Shipwreck Way นะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเขา fix เกาะหรือว่าเขาสุ่มเกาะนะของผมจะได้เป็น Shipwreck Way ก็คือตำแหน่งจะอยู่ที่ M10 นะครับ ก็เมื่อเรามาถึงเกาะเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงดนตรี นะครับปลุกใจนะเร้าใจเลยนะ ก็ให้เราเนี่ยทำการเคลียร์บอสนะครับ โดยเราขึ้นเกาะมาเราก็จะเจอกัปตันทิกซี่นะฮะ เมื่อเราได้ทำการเคลียร์บอสไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะ drop ของมานะครับทั้งหมด 3 อย่างนะฮะ ของที่เราจะต้องเก็บนะครับโดยสำคัญมากๆเนี่ยก็คือจะเป็น เวทกระดาษซองจดหมายสีแดงนะครับแล้วก็กุญแจนะฮะเมื่อเก็บเสร็จแล้วก็กลับเรือได้เลยนะฮะ จากนั้นก็ให้เรานะครับทำการตามเข็มทิศนะครับไปอีกนะฮะ เมื่อเราได้ทำการตามเข็มทิศมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็จะมายังเกาะที่ไม่มีบนแผนที่นะครับก็เกาะนี้เนี่ยจะอยู่ในพิกัดระหว่าง K9 นะครับตรงเนี้ยนะครับระหว่างเนี้ยนะฮะ ก็ให้คนดูเนี่ยแล่นเรือมานะครับเมื่อเราทำการเคลียร์จากชิปเบกเวย์แล้วเนี่ยก็ให้เราตามเข็มทิศมานะครับเข็มทิศจะพาเรามาที่ K9 นะฮะประมาณนี้นะฮะ ก็เกาะจะมีรูปร่างหน้าตาเล็กๆแบบนี้นะครับที่เราเคยมาทำ story นะครับที่ว่าเบลยืนรออยู่นั่นเองนะ เมื่อเรามาถึงเกาะแล้วก็ทำการเคลียร์กัปตันนะฮะเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเหมือนที่เราทำเลยนะฮะ เมื่อเราเคลียร์เสร็จก็เหมือนเดิมครับ drop จดหมายแดงนะแล้วก็กุญแจ เก็บกุญแจขึ้นมาแล้วกลับเรือได้เลยฮะ จากนั้นก็ให้คุณผู้ชมนะครับตามเข็มทิศไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อเราได้ทำการตามเข็มทิศมานะครับก็เข็มทิศเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับมาที่เกาะ Sunken Grove นั่นเองนะ เกาะ Sunken Grove จะอยู่พิกัดที่ P7 นะฮะ ก็สำหรับใครที่เล่นภาษาไทยเนี่ยก็ให้จำพิกัดเอานะฮะ พิกัด P7 นะ เมื่อถึงแล้วก็ให้เราลงเรือไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปวิ่งหากัปตันนะฮะเหมือนเดิมนะ เมื่อเราฆ่ากัปตันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมครับเก็บจดหมายเก็บกุญแจกลับบ้านได้เลยฮะ กลับเรือนะกลับเรือ <laughs> เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้รวบรวมกุญแจครบทั้ง3ดอกแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินทางไปที่เกาะโอเฟสนะครับ โอเฟสฟูลเนี่ยจะอยู่ในพิกัดระหว่าง N กับ M นะฮะแล้วก็พิกัดตัวเลขจะเป็นเลข4นะครับ MN4 นั่นเองนะ ก็ให้เราเดินทางไปได้เลยนะครับ เมื่อเราวิ่งขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ให้เรามองลงไปข้างล่างทางซ้ายมือนะฮะ ก็จะพบกับ ทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับ อยู่ขวามือนะฮะตรงนู้นนะครับที่ผมได้ส่องกล้องไปนะฮะ ก็ให้เราเนี่ยวิ่งไปอ่านจุดไหนก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปจุดนี้ก่อนนะ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีทุ่งหญ้าเขียวขจีนะฮะก็ สมุด journal เนี่ยก็จะอยู่กับต้นไม้ต้นมะพร้าวนะฮะหรือว่าต้นตาลหรือต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ให้เราทำการอ่านนะฮะ อ่านสัก2ครั้งนะครับกันเหนียวไว้นะครับจากนั้นก็วิ่งกลับไปที่เดิมนะที่เราวิ่งมานะ ก็เกาะนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับคุณผู้ชมก็ ลองวิ่งวิ่งกันดูนะฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญเกาะสักเท่าไหร่นะ สมุดก็จะถูกวางอยู่บนหินนะฮะในทุ่งหญ้าเขียวขจีนะ มันเป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับโซนนี้นะครับเพราะว่าโซนนี้ มันจะเป็นต้นไม้ที่ตายหมดนะครับหรือว่าต้นไม้แห้งหมดนะครับก็ ถ้าเห็นจุดสีเขียวเนี่ยก็คือให้เราเล็งไว้ก่อนเลยว่าจะมี journal อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะได้มา2เล่มนะจากนั้นให้เรากลับเรือได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ทำการอ่าน journal ไป2เล่มแล้วนะครับที่เกาะโอเฟสนะครับก็ให้เราเนี่ยล่องเรือไปที่เกาะ Marauder Ark นะฮะ พิกัดจะอยู่ที่ Q3 นั่นเองนะ เมื่อเราเดินทางไปถึงเกาะ Marauder Ark แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยขึ้นเกาะไปได้เลยนะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบนเกาะเนี่ยจะมีทุ่งหญ้าเขียวขจีอยู่นะฮะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์งูแป๊บนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ journal นะครับก็จะอยู่ข้างๆหินตรงนี้นะครับ เล่มที่3นะให้เราทำการอ่านได้เลย จากนั้นก็ให้เราเนี่ยวิ่งขึ้นด้านบนนะครับของเกาะนะ เมื่อเรามาถึงข้างบนแล้วนะครับก็จะพบกับ journal นะครับวางอยู่บนหินนะเล่มที่4นะครับก็ให้เราทำการอ่านนะ เมื่ออ่านแล้วก็ กลับเรือได้เลยนะครับคุณผู้ชม จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเมื่อเราทำการอ่านเกาะ Marauder Ark แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยขับเรือลงมานะครับทางทิศ S นะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับ มันจะมีเกาะที่ชื่อ Third Rock นะฮะจะอยู่พิกัดที่ R10 นะฮะก็ให้เราเนี่ยล่องเรือมาที่เกาะนี้นะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อเราเนี่ยเดินทางไปถึงเกาะ Third Rock แล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการขุดนะครับ ขุดกล่องนะ ก็จะเป็น หินก้อนเนี้ยนะฮะให้เราสังเกตต้นมะพร้าวแบบนี้ก็ได้นะ มุมมองนี้นะ ก็ให้เราเนี่ยนำกล่องนะขึ้นเรือแล้วก็ นำกุญแจนะฮะ มาเปิดนะ ก็ให้เลือกชนิดของกุญแจด้วยนะครับ ก็ให้เราดูชื่อนะครับ ดูชื่อของกล่องนะฮะแล้วก็ ดูชื่อของกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็ให้เราเปิดปุ๊บ แล้วก็เปิดกล่องนะฮะ ข้างในก็จะมีเป็นกิฟต์ของมาดามโอลิเวียนะฮะหรือว่าเหมือนของ Order of Soul นั่นเองนะ ก็ให้เราเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ จากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ให้เรานะครับเดินทางไปที่เกาะคุกมาร์สนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อเราเดินทางมาถึงเกาะคุกมาร์สแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยสังเกต ทุ่งหญ้าเขียวขจีตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยสังเกตที่เป็นลายก้อนเมฆตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการขุดนะฮะ เมื่อเราได้ทำการขุดกล่องแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยวางกล่องเอาไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยมาอ่าน journal นะครับ เล่มที่ 5 นะ อ่านสัก2ครั้งนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับคุณผู้ชม วิ่งอ้อมเฉย เมื่อเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็เราจะเจอกับทุ่งหญ้าเขียวขจีนะฮะ ขออนุญาตเคลียร์งูแป๊บนะฮะดู เมื่อเรา เดินขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ย เราก็จะพบกับ journal เล่มที่ 6 นะฮะ ก็ให้เราทำการอ่านนะ จากนั้นก็กลับเรือได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนำกล่องกลับเรือไปด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะทำ quest ต่อไม่ได้นะ จากนั้นเราก็นำกล่องนะครับมาดูชื่อนะฮะ แล้วก็มาอ่านกุญแจนะครับอันนี้นะฮะ High Story เราก็จะได้เป็นแผ่นศิลานะครับเหมือนแผ่นศิลาที่เราเคยไปอ่านของ story ก่อนนี้นะฮะ ก็ให้เราเนี่ย เก็บไว้ก่อนนะฮะหรือว่าจะเอาของ quest เนี่ยมารวมไว้ก่อนก็ได้นะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับเดินเรือไปที่เกาะ คาเคนฟลอร์นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงเกาะคาเคนฟลอร์แล้วนะครับก็ใครที่ทำตามเกาะที่ผมบอกเนี่ยก็อาจจะเข้ามาในลายเดียวกับผมเลยนะครับ ก็เราไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดหนังสือให้ยุ่งยากนะครับก็ให้เราเนี่ยวิ่งมาที่ตรงหัวเรือตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็ให้เราเนี่ยทำการขุดได้เลย จากนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อเราได้กล่องมาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยวางไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็วิ่งไปฝั่งตรงข้ามของที่เราขุดกล่องนั่นเองนะแล้วก็ เราจะพบกับทุ่งหญ้าเขียวขจีนะฮะเหมือนเดิมขออนุญาตเคลียร์งูนะ แล้วก็ให้เราทำการอ่าน journal นะครับเล่มที่7นะ จากนั้นก็ให้เราเนี่ยวิ่งขึ้นไปด้านบนได้เลยนะฮะ เมื่อเรามาถึงด้านบนแล้วเนี่ยก็จะพบกับทุ่งหญ้าเขียวขจีเหมือนเดิมนะฮะ ก็ให้เราทำการอ่าน journal เล่มสุดท้ายนะครับหรือว่าเล่มที่8นั่นเองนะฮะ เมื่อเราอ่านครบ8เล่มแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการกดแท็บนะฮะแล้วก็เลือกAdventure นะครับ หรือว่าอันสุดท้ายนะในภาษาไทยเขียนว่าอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ จากนั้นก็ให้เลือกคำสั่งตรงนี้นะครับอันที่2นะฮะ ก็ดูนะฮะว่า journal เนี่ยเราอ่านครบไหมนะครับมันจะถ้าเกิดเราอ่านครบเนี่ยก็จะเขียนว่า 8/8 นะฮะ เมื่อครบแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกลับเรือได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเอากล่องกลับไปด้วยนะฮะ เมื่อเราได้ ทำการนำกล่องของเกาะคาเคนฟอร์มมาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยนำกุญแจมาเปิดนะ ปั๊บ เราก็จะได้เป็น เหมือนหนวดปลาหมึกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็ให้เรานำของ3ชิ้นนี้นะครับ กลับไปหามาดามโอลิเวียนะครับที่ Plunder Outpost นะครับพิกัด J กับ K 18 นั่นเองนะ ก็ในระหว่างที่เราทำกันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็ อาจจะต้องระวังเรื่องของเรือลำอื่นด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราโดนจมแล้วเราเสียของเนี่ยเราอาจจะต้องไปทำใหม่นะ เมื่อเรานะครับได้ทำการรวบรวมของ3ชิ้นแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยกลับมาที่ Plunder นะครับตามพิกัดที่ผมบอกนะ แล้วก็นำของ3ชิ้นนะครับมาให้กับมาดามโอลิเวียนะฮะ เอาไปเลยป้า เอาไปเลย เอาไป หมดเลย เมื่อเราได้ทำการคืนของเขาไปแล้วนะครับก็ให้เรา เนี่ยทำการ complete quest นะฮะ
The Order of Souls welcomes you until we meet again. It is hard to say if all you have brought me.
อืมเสร็จแล้ว
เมื่อเราทำการ complete นะครับก็ chapter ก็จะ complete นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย กด tab แล้วก็เลือก adventure เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลือกอันที่2นะ แล้วก็ลองเลื่อนเช็คดูนะครับว่าติ๊กถูกหมดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดติ๊กถูกหมดเนี่ยก็จะสำเร็จ 100% เต็มนะครับ ก็จะได้เป็นเข็มทิศนะครับแล้วก็ฉายาอันนี้นะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ story ที่10นะครับก็ ผมและเพื่อนเนี่ยได้พาพี่ๆน้องๆนะครับมาทำกันนะครับก็ผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมาทำกันนะเพื่อได้เข็มทิศแล้วก็ฉายานะฮะ ก็ยังไงผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับหรือว่าจะ ทักเพจมาก็ได้นะครับ ก็วันนี้ผมนิกกี้ซีนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืม follow ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันในทะเลนะฮะ